ท่าน พันตำรวจเอกทวีครับแล้วท่านนิคมนะครับหลังจากนั้น
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอก TaweeSodsong สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ วันนี้ผม ต้องขอก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะฮะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน ที่ท่าน มีความกล้าหาญ ในส่วนที่ผ่านมา คือเนื่องจากในรัฐธรรมนูญ ปี 60 เนี่ย เราจะดูเรื่อง วินัยการเงินการคลังหรือเรื่อง รายจ่ายแผ่นดินเนี่ย รัฐธรรมนูญปี 60 เราได้บัญญัติไว้ว่ามาตรา 140 ว่ารายจ่ายเงินแผ่นดินเหมือนเงินงบประมาณเนี่ยนะฮะ จะจ่ายได้เพราะ ได้รับ อนุญาต จากกฎหมายงบประมาณและ ที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ จะต้องเป็นไปตาม กฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลัง กฎหมายวินัยการเงินการคลังเนี่ย ได้มอบอำนาจให้สตง.ถ้าจำไม่ผิดจะเป็น มาตรา 68 69 เนี่ยนะฮะ 70 ก็คือ เงินแผ่นดินที่จะจ่ายออกไปได้นั้นเนี่ย หน่วยรับงบประมาณ จะต้องให้สตง.ตรวจสอบงบการเงิน อยากจะกลับเรียนท่านประธานและก็ท่านสมาชิกและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ งบการเงินเนี่ย ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง ในเรื่องการ ที่จะดูว่าการใช้จ่ายเงิน มีการเปรียบว่างบการเงินเนี่ยเปรียบเหมือนกระจกบานใหญ่ ที่จะบอก ร่องรอยการใช้เงิน บอกเบาะแสต่างๆของการใช้เงิน เนื่องจากเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ย มาจากภาษีอากรของประชาชน มาจากเงินกู้ซึ่งเป็นเงินที่ประชาชนจะต้องจ่ายเป็นภาษี เงิน 3.3 ล้านล้านที่เราผ่านงบประมาณไปเนี่ย ทุกบาททุกสตังค์เนี่ย จะต้องผ่านสตง.ซึ่งในปีต่อไปเนี่ยสตง.ก็จะต้องตรวจสอบหน่วยที่รับงบประมาณ ซึ่งทุกหน่วยก็จะต้อง ให้สตง.ตรวจคราวนี้หน่วยที่รับงบประมาณเนี่ย ถ้าไม่เป็นไปตามมาตรฐานทางบัญชีภาครัฐ หรือสตง.ตรวจแล้ว ไม่ถูกต้อง รายงานของสตงเนี่ยจะมีอยู่4ลักษณะงบการเงินคือ1ไม่มีเงื่อนไข2มีเงื่อนไข3ไม่ถูกต้อง4ไม่ลงความเห็น ที่ผมชื่นชมสตงเพราะว่า ในปีงบประมาณปี 2564 เนี่ยสตงมีความกล้าหาญมาก ที่ ไประบุ ประมาณ 55 หน่วยงานเนี่ย พบว่างบการเงินเนี่ย แบบมีเงื่อนไขคือไม่ถูกต้อง หนึ่งในจำนวนนั้น ก็จะมี สำนักงานเลขาธิการนายก สำนักงาน เลขาคณะรัฐมนตรี กองทัพบกกองทัพเรือและอีกหลายๆหน่วย อันนี้ถ้าเป็นไปทางกฎหมายถ้าการส่งตีความเนี่ย หน่วยงานพวกนี้ ไม่ควรที่จะได้รับงบประมาณเพราะสตงเนี่ย มีความเห็นไม่ถูกต้อง นอกจากนั้นยังมีหน่วยงานที่สตงระบุเลยว่า ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องผมยกตัวอย่างเช่น กรมวิชาการเกษตร กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกรมราชทัณฑ์สำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งการไม่ถูกต้องเนี่ยเหมือนเอาเงินภาษีของเราไป ประชาชนไปใช้แล้วก็ ไม่เป็นไปตาม ที่มาตรฐานทางการเงินซึ่งอันนี้ถือว่ามีความสำคัญมาก รวมทั้งไม่ถูกต้องยังมี กรม การปกครองด้วยนะครับ อีกหน่วยหนึ่งที่เห็นว่า ไม่ลงความเห็น ผมถือว่าไม่ลงความเห็นเนี่ยมีความร้ายแรงกว่าเพราะไม่เอามาให้ตรวจหรือเอามาให้ตรวจแล้วไม่สามารถลงความเห็นได้ ผมยกตัวอย่างเช่น กรมสรรพากร สำนักปลัด ก็คือ งบ สวัสดิการประชารัฐสตงได้ระบุว่าเงิน 90,000 กว่าล้านเนี่ย ไม่สามารถลงความเห็นได้ เพราะหน่วย ไม่เอารายชื่อผู้ที่ได้รับเงินจากบัตรประชารัฐ มาให้ตรวจ อันนี้ผมยกตัวอย่าง ในช่วงที่ท่านผู้ว่าสตงได้เข้ามาชี้แจงกับ คณะกรรมาธิการเนี่ย ท่านผู้ว่าสตงก็ยืนยันเลยว่า ท่านมีมาตรฐานเดียว คือมาตรฐานทางบัญชี ท่านกล้ามีความเห็นกับกองทัพบก ซึ่งเป็นหน่วยงานที่คนมีความกลัวท่านกล้ามีความเห็นกับสำนักงานอัยการสูงสุดกับตำรวจ ดังนั้นผมคิดว่า หน่วยงานพวกนี้ผมจึงไม่เห็นอยู่ในนโยบายที่ชัดเจนของสตงนะครับเรื่องทิศทางผมอยากจะฝาก เรื่องทิศทางและเป้าหมายของสตงเนี่ยอย่างน้อยหน่วยงานประมาณ50หน่วยงาน ที่งบการเงินไม่ถูกต้องเนี่ย ถ้าในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ก็ต้องแขวน ห้ามเทรดหุ้น แต่วันนี้ยังปล่อยให้ซ้ำแล้วซ้ำอีก โดยเฉพาะกรมการปกครองเนี่ยผมตรวจสอบย้อนไปต้องนานมาก มันจึง เหมือนว่า รัฐบาลเนี่ยบอกให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดกฎหมายเรื่องการเงินจะต้องมีความเคร่งครัด ผมจึงเห็นใจเพราะพอเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้ 8,000 ฝ่าหน่วยงานเนี่ย ต้องส่งให้สตงตรวจหมดนะครับเป็นงานหนักมากแล้วเงินนอกงบอีก4 ล้านล้าน ก็ต้องส่งให้สตงตรวจหมด ดังนั้นผมจึงอยากจะ เรียนท่านประธานและขอให้กำลังใจสตงแล้วผมคิดว่า วันนี้เงินงบประมาณที่หลุดออกไปแล้วเนี่ย การติดตามอย่างไรก็ค่อนข้างยากแต่ถ้าติดตามโดยสตงเนี่ยเป็นทางมาตรฐานทางบัญชีซึ่งถ้าสมัยผมอยู่ DSI เนี่ย คดีที่งบการเงินไม่ถูกต้องเนี่ย กลต.จะส่งมาให้ดำเนินคดีเกือบทั้งนั้นและตรวจสอบไปก็คือเป็นการไซฟอนเงิน เป็นส่วนใหญ่นะครับขอขอบพระคุณมากครับ